มาแบบว่า expensive นี่ ว้าว ทีนี้เราจะมาประกอบเครื่องกันนะคะทุกคนก่อนอื่นก็เอาเจ้าตัวนี้เสียบไปตัวข้างๆแบบนี้ เอาตัวปืนนะคะบีบเข้าไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็เสียบอันนี้เข้าไปด้านใน แล้วค่อยปล่อยปุ๊บปลายปืนนะคะเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็หมุนจนกว่ามันจะเข้าล็อกแบบนี้นะต่อสายย่างเอาตัวหลังนี้ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้เจ้าตัวนี้นะคะ อย่างแบบนี้แล้วเราก็หมุนอันนี้ บีบเข้าไปเจ้าตัวนี้นะคะ ให้ดึงลงมาอย่างนี้ก่อนนะเห็นไหมมันจะดึงลงมาได้แบบนี้ ให้ดึงลงมาก่อน นำปลั๊กนะคะ ไปเสียบ ถ้าเรายังไม่เปิดเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นแรงดันน้ำน้ำก๊อกปกตินะคะ เปิดเครื่องนะคะ ทุกคนมันแรงมาก ทุกคนเราจะมาใช้สบู่กันนะคะ รอบนี้ก็ประกอบง่ายๆเลยเอาอันนี้หมุนเข้าไปแบบนี้สบู่ <gasps> ไป โอ้ โอ้โคตรดี แรงมาก โอ้ แรงดันสูงที่แท้